ประเด็นก็คือว่าเราก็จะต้องดูว่าเราได้วิตามินดีเพียงพอไหมที่จะทำให้อยู่ในระดับการออกฤทธิ์ที่เหมาะสมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ถ้าใครไม่ได้ออกไปเจอแสงแดด อย่างน้อยวันหนึ่งก็ต้องมีสักครึ่งชั่วโมงที่เราไม่ทาครีมกันแดดแล้วก็แบบใส่เสื้อกล้ามแบบเนี้ยเออไปเจอแดดสักครึ่งชั่วโมง ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มี activity แบบนั้น วิตามินดีของเราน่าจะไม่พอนะ อาจจะต้องเสริมนะคะ ตัววิตามินดีเนี่ยก็ต้องกินแบบ ห้าพัน ไอ ยู ถึง หมื่น ไอ ยู ไปเลย เพื่อที่จะทำให้ระดับวิตามินดีในเลือดเซรั่มวิตามินดีสามเนี่ยนะให้มันสูงจนถึงมากกว่า สามสิบ นี่คือ minimum แต่ถ้า optimal จริงๆ ก็ควรที่จะอยู่สัก หกสิบถึงแปดสิบ นาโนกรัม per เอ็ม แอล นะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการใช้น้ำตาลตรงนี้ก็จะสำคัญกับคนที่เป็นเบาหวานอีกอะ ไม่ใช่แค่อ้วนอย่างเดียว เพราะฉะนั้นในคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยเธอก็ต้องไป ตรวจระดับวิตามินดีด้วยนะ เออแล้วถ้าเกิดว่าระดับวิตามินดีในคนที่เป็นเบาหวานมันต่ำ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งเลยที่ทำให้รักษาเบาหวานยังไงก็ไม่ดีขึ้นสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะไปบูสต์วิตามินดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฉีดหรือกินหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องถ้าฉีดต้องปรึกษาแพทย์นิดนึงนะ วิตามินตัวที่สามนะ ก็คือ ตัววิตามิน K ค่ะ วิตามิน K เนี่ยมันมีที่มาที่ไปมันมันไม่ง่ายเหมือนวิตามินตัวอื่นๆนะ มันเป็นตัวที่จะเกิดขึ้นมาได้ในในการเอาไปใช้ได้เหมาะสมเพียงพอเนี่ย มันต้อง รู้ที่มาของเขาก่อน ว่าเขาอ่ะมีจุดกำเนิดมาจากไหน อันนี้วิตามิน เค หนึ่ง เราจะไม่พูดถึงนะ มันเป็นวิตามินที่เกี่ยวกับการแข็งตัวของเลือดนะคะ เราจะพูดถึงวิตามิน เค ทู จ้ะ ตัว เค สอง เนี่ย นะ มันก็มีการเปลี่ยนแปลงมาแบบมันเป็นมันเป็นโครงสร้างนะ ตัวมีนาควิโนนนะชื่อเต็มของเขาเนี่ย เอ่อ มันก็จะเปลี่ยนแปลงมาจาก เค หนึ่ง เหมือนกัน แต่ตัว เค สอง เนี่ยนะ มันจะมีสองรูปแบบก็คือมันจะเป็น เค สอง เอ็ม เค สี่ นะ กับ เค สอง เอ็ม เค เจ็ด นะสองตัวนะคะ โครงสร้างโมเลกุลของมันเนี่ย ความยาวไม่เท่ากัน มันจะมีแบบสี่มันก็จะสั้นกว่า เจ็ดมันก็จะยาวกว่า เพราะฉะนั้นตัวสี่มันสั้นกว่าเนี่ยนะ มันก็เลยจะอยู่ไม่ทนเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่เราเจอในอาหารเวลาเรากินผักใบเขียวอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็จะได้ เค สอง เอ็ม เค สี่ นะ มีในอาหาร แต่ว่า วงจรชีวิตมันสั้นๆเธอ เออ ก็คือมันจะแบบอยู่ได้แค่ไม่กี่ชั่วโมง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่กิน supplement ในรูปแบบของวิตามิน เค สอง เอ็ม เค สี่ อ่ะนะ ก็ต้องกินสามเวลานะ เช้ากลางวันเย็น เพราะว่า half life มันสั้น แต่ เอ็ม เค เจ็ด เนี่ย โมเลกุลมันยาวกว่าต่อกันเจ็ดตัวนะมันยาวกว่ามันเลยอยู่ได้นานกว่าทนกว่านะคะ กินแค่วันละครั้ง ก็ได้มันแอบสอบได้ดีกว่า วิตามินเอ่อ เค สอง เอ็ม เค โฟร์ อ่ะ เอ่อเป็นหลายเท่าตัว นะคะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ถ้าพูดถึงวิตามิน เค สอง ให้จงรู้ว่าเราหมายถึง เค สอง เอ็ม เค เซเว่น นะจ๊ะตัววิตามิน เค สอง เนี่ยมันมาจากมันสร้างมาจากไหนก็ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าปกติมันจะสร้างโดยตัว จุลินทรีย์ในลำไส้จ้ะนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรากินผักใบเขียวเข้าไปนะ เอ่อเราก็ต้องให้วัตถุดิบเข้าไปเนาะจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ก็จะเปลี่ยนนะวัตถุดิบนั้นจาก เค หนึ่ง ก็เปลี่ยนไปเป็น เค สอง นะคะมันก็จะเอาไปใช้ได้นะคะถ้าเกิดว่าใครที่แบบจะลดน้ำหนักอะ ลำไส้มันโคตรสำคัญเลย เออ เธอจะต้องทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้เนี่ยดีนะ ไม่มีภาวะเรื่องของท้องผูกไม่มีลมแก๊สเกิดในกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเรามีจุลินทรีย์ในลำไส้ที่ดีวิตามิน เค ทู ในร่างกายของเราเนี่ยมันจะถูกสร้างได้อย่างเพียงพอและเอาไปใช้ได้นะคะวิตามิน เค ทู เนี่ยมันไปช่วย อะไรเกี่ยวกับในเรื่องของการลดน้ำหนักนะ คำตอบก็คือมันไปช่วยลด visceral fat เธอก็คือไขมันที่มันแบบอยู่ในพุงของเราอะต่อให้เราลดน้ำหนักอะ ไขมันที่มันลดลงมันไม่ได้แปรผันตรงกับไขมันในช่องท้องนะอย่างมึงอย่างคนที่แบบอ้วนขึ้นมาเนี่ยไขมันแรกที่จะแบบว่าจ้าเอ๋ก่อนเลยก็คือตับเราจะโดนไขมันไปแทรกก่อนเลยนะคือถ้าไขมันไปแทรกในเนื้อตับเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เขาก็ถือว่ามีภาวะไขมันเกาะตับเลยนะ แล้วเวลามีภาวะไขมันเกาะตับเนี่ยมันก็ทำให้ ฟังก์ชันการทำงานของตับมันลดลงวงจรอุบาทมันก็จะเริ่มเกิดขึ้นทันทีว่าเวลาเรากินแล้วมีไขมันเยอะไขมันไปแทรกตับก็ยิ่งทำให้ตับแบบทำงานได้ไม่เต็มที่ก็จะยิ่งอ้วนง่ายเก็ตไหมแบบนั้นเวลาไขมันใต้ผิวของเรามันลดลงไม่ได้แปลว่าไขมันในช่องท้องเราจะลดลงนะการที่จะเอาไขมันในช่องท้องของเราลดลงนะคะมันก็ทำได้หลายๆอย่างแหละเนาะ แต่ว่าตัวที่สำคัญและห้ามขาดนั่นก็คือวิตามิน เค ทู นะมันจะช่วยลด visceral fat นะคะก็คือไขมันในช่องท้องก็จะช่วยลดความเสี่ยงต่อพวกโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะวิตามิน เค ทู เนี่ยนอกจากลด visceral fat มันก็จะไปลดความเสี่ยง เอ่อต่อ เอ่อ cardiovascular แล้วมันก็ยังไปช่วย ในหลายๆเรื่อง นะคะ ที่สำคัญอีกอันนึงก็คือช่วยเรื่องเรื่องของกระดูกนะยิ่งถ้าเกิดว่าบวกกับวิตามินดีด้วยนะคะ มวลกระดูกก็จะหนาแน่นมากขึ้นนะสำคัญก็คือว่านอกจากมวลกระดูก ของเราจะหนาแน่นมากขึ้นแล้วนะมันก็ยังไปช่วยลด ลดพลาคนะที่แบบมีในหลอดเลือดของเราได้ด้วยนะก็จะเสริมไปเรื่องของลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดอีกนี่ก็คืออีกทางหนึ่งนะคะการที่จะทำให้วิตามิน เค เพิ่มนอกจากกินผักใบเขียวลำไส้ต้องดีนะ หลายๆคนก็อาจจะดูว่าอ๋อถ้างั้นเสริมไปเลยได้ไหมกินในรูป supplement ไปเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเป็น supplement ก็ได้นะวิตามิน เค อาจจะกิน วันหนึ่ง อย่างน้อยก็ต้องมีเก้าสิบนะไมโครกรัม per day นะคะกินได้ range ก็คือเก้าสิบถึง เก้าสิบถึงสองร้อย ไมโครกรัม per day พวกเรา วิตามินตัวแรกนะคะวิตามิน ซี นะวิตามิน D ด็อกอ่า ดี สาม เนี่ยนะถ้าพูดถึง D ก็ต้องเป็น ดี สาม นะ แล้วก็มีตัววิตามิน K นะวันนี้เราพูดถึง เค ทู เอ็ม เค เซเว่น นะจ๊ะที่จะเป็นตัวที่ช่วยลด fat แล้วก็ช่วยลดเรื่องของการลดน้ำหนักเลยนะแต่ทีนี้สำหรับคนที่ลดน้ำหนักแล้วก็กิน low carb อยู่ตอนนี้มันจะมีวิตามินอีกตัวหนึ่งที่วันนี้จะต้องมาเล่าให้พวกเราฟังนะ คนที่กิน low carb ใครที่กิน low carb อยู่นะ จะต้องระวังอันหนึ่งนะสิ่งที่ต้องระวังอันหนึ่งนะ ก็คือระวังในเรื่องของการขาด ในกลุ่มของวิตามิน B มีโอกาสขาดวิตามิน B สูงและขาดง่ายมากเอาง่ายๆใครกิน low carb แล้วแบบเหนื่อยเพลียไม่มีแฮงอย่างเงี้ยนะคะเพราะวิตามิน B ในที่นี้รวมถึง B หลาย B รวมไปเลยนะหลายๆตัวโดยเฉพาะโดยเฉพาะ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม นะโดยเฉพาะสามตัวนี้มันจะเป็นตัวที่แบบ generate พลังงานให้กับร่างกายนะมันทำให้ร่างกายปล่อยพลังงานออกมานะคะก็คือคนที่กิน low carb ก็จะไม่ค่อยกินแป้งถูกไหม วิตามิน B เนี่ยนะ มันมีมากในเนื้อสัตว์ก็จริง แต่เวลาที่เรากินส่วนใหญ่เราก็ต้องปรุงสุกเนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่เนื้อสัตว์มันเจอความร้อน วิตามิน B มันสลายง่ายเวลามันเจอความร้อนมันก็จะสลายไปนะคะยิ่งถ้าเราปรุงสุกมากเท่าไหร่วิตามิน B ก็จะยิ่งเหลือน้อยอันนี้พูดถึงเนื้อสัตว์นะเพราะฉะนั้นเนื้อสัตว์ที่เป็นแหล่งวิตามิน B เนี่ยเวลาเอามาปรุงเป็นอาหารแล้ววิตามิน B อาจจะเหลือไม่เยอะเท่าไหร่ มันก็เลยกลายเป็นว่าเรามักจะได้วิตามิน B อ่ะจากในกลุ่มของธัญพืชหรือข้าวมากกว่าเพราะว่ามันใช้ความร้อนไม่ได้มากในการที่แบบจะทำอาหารไม่ไม่เหมือนเนื้อสัตว์ที่เอาไปทอดไปต้มไปอะไรอย่างเงี้ยคือความร้อนสูงเป็นเวลานานๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทานข้าวหรือทานธัญพืชเนี่ย นะ เราก็พอที่จะได้ วิตามิน B มาอยู่บ้างแต่ความร้อนมันก็จะถูกทำลายพวกวิตามิน B พวกนั้นอะไปส่วนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยจะทำให้ เหนื่อยแล้วก็เพลียง่ายนะคะอาจจะต้องเสริมในในส่วนของวิตามิน B B รวมไปเลยก็ได้หรืออย่างนั้นก็ โดยเฉพาะ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม ซึ่งมันเป็นตัวที่ มีผลต่อในเรื่องของเซลล์ทุกเซลล์ของร่างกายเอาง่ายๆวิตามิน B อ่ะมันมันเข้าไปทำงาน กับขบวนการเมตาบอลิซึมที่สร้างพลังงานกับทุกๆเซลล์ของร่างกายเพราะฉะนั้นถ้าขาดวิตามิน B เท่ากับทุกเซลล์จะขาดพลังงานโอเคไหม เพราะฉะนั้นคนกิน low carb ต้องเสริมวิตามินนะจ๊ะโดยเฉพาะวิตามิน B รวมไปเลย โอเคนะขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะลดน้ำหนักได้นะแบบประสบความสำเร็จนะอย่าลืมเรื่องวิตามินวันนี้ด้วย บ๊ายบาย